แหม่ตกใจเลยล่ะมีความลับอะไรช่วยดูให้หน่อยว่านี่มันคือตัวอะไร ลองทายซิว่าคือตัวอะไรเอ่ยกรุณาตอบเป็นเสียงของเจ๊จอยตัวจริงจ้า
หมากี้กอกกอกอ่ะ
ผิดจ้ามันคือไก่นะ ตั้งใจดูหน่อยจ้า
ไก่พ่อมึงมั้งอะไรตัวใหญ่ขนาดเนี้ยเออเสียเวลาว่ะมึงนี่
นานจังกว่าจะตอบโอ้โหแม่
อะไรของมึงอีกอ่ะกูต้มกะหล่ำให้พ่อมึงกินอยู่เนี่ย เอาเร็วๆมา
ตอบให้ถูกนะว่าต่อไปคือตัวอะไรตอบถูกได้หมื่นหนึ่ง
แหมถ้าเป็นผู้ชายกูก็ตอบเร็วกว่านี้หน่อยป่ะล่ะเออแหมอะไรอ่ะมึงทายมาเลยไวๆกูตอบได้หมดอ่ะมึงพูดแล้วนะหมื่นหนึ่งอ่ะเตรียมรอไว้ได้เลย
ตัวอะไรเอ่ยขายาวๆ
ง่ายๆยีราฟ
ผิดจ้ามันคือเต่าเนาะมันคือเต่า
เชี่ยอีกแล้วตัวอะไรเนี่ยน่าเกลียดว่ะ เต่าก็ไม่ใช่คางคกก็ไม่ใช่อะไรของมึงวะเนี่ย
เมื่อกี้อดนะคะหนึ่งหมื่นบาท
เต่าบ้านพ่อมึงมั้ง โอ้โห ต่อให้ซุปเปอร์โคตรพ่อมึงก็ยังตอบไม่ได้อะเต่าอะ
พร้อมไปข้อต่อไปยัง
ให้เท่าไหร่อะ
เอาไงจะเล่นอีกไหม ถ้าจะเล่นอีกกรุณาโอนเงินมาห้าร้อยบาท กรุณาโอนเงินมาก่อนค่ะ
นี่อย่ามาเป็นมิตรนะใช่มิจฉาชีพหรือเปล่าอย่ามาหลอกเจ๊นะเว้ยแหมให้กูโอนเงินไปก่อนไม่ได้แอมกูหรอก
โอนมาจ้าถ้าอยากเล่นตอนนี้สองร้อยบาททันทีเดี๋ยวนี้ค่ะโอนมาเลยบัญชีเดิม
แล้วทำไมกูต้องโอนวะโอนเรื่องอะไรวะสองร้อยอ่ะ ค่าอะไรอ่ะ โอนไปแล้วนะสองร้อยอ่ะ มึงอาเชยมึงก็ต้องส่งมาให้กูรู้ด้วยเหรอวะกูต้องรู้ทุกเรื่องของมึงเลยไงเนี่ย
ขอบคุณสำหรับยอดสองร้อยบาทนะคะบ๊ายบายค่ะ
อ้าวเฮ้ยยังไม่ได้เลยเลยมึงก็ทายกูมาใส่สิใส่ใส่สิเฮ้ยมึงจะไปง่ายๆอย่างเงี้ยเหรอยังไม่เสร็จเลยยังไม่ตั้งคำถามเลยกูยังไม่ได้หมื่นเลยนะอีได้